สวัสดีครับผมวันนี้ผมถุงเงินพิมพ์หนูนะครับ ก็ มีโอกาสดีนะครับ อย่างยิ่งเลยนะครับ ได้รับมีดหมอนะครับ ในสายลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมนะครับ ที่ ที่จัดว่าหายากนะครับ แล้วก็สร้างน้อยมากนะครับ มีดหมอหลวงพ่อ หลวงพ่อบุญนำนะครับ หลวงพ่อบุญนำนั้นนะครับ ประวัติของท่านนั้นนะครับ เป็น ท่านเป็น หลานหลวงพ่อเดิมนะครับนามสกุลเดิมของท่านนะครับนามสกุลของท่านก็คือบุญนำผู้มณีนะครับ นะครับเป็น เป็นหลานหลวงพ่อเดิมนะครับแล้วก็ เป็นหลานหลวงพ่อโอดวัดจันเสนนะครับ หลวงพ่อบุญนำนั้นนะครับ ท่านบวช ในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง นะครับ แล้วก็ได้อยู่รับใช้ปฏิบัติรับใช้หลวงพ่อเดิมนะครับใน ในช่วง ในช่วง ช่วงช่วง พรรษาสุดท้ายของหลวงพ่อเดิมนะครับ ในปี สองสี่เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ ประมาณนี้นะครับ อยู่รับใช้หลวงพ่อเดิมประมาณ สองสาม ปีนะครับ ก็จัดว่าเป็นลูกศิษย์ องค์สุดท้ายหลวงพ่อเดิมก็ว่าได้นะครับ แล้วก็หลวงพ่อบุญนำนั้นนะครับ ท่านเป็นรองเจ้าอาวาสวัดนครสวรรค์นะครับ ท่าน มรณภาพปีประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ประมาณนะครับ ผมก็จะสีจะลืมนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ก็อยู่ประมาณช่วงนี้แหละครับ นะแล้วก็หลวงพ่อบุญนำเนี่ยครับท่านสร้างมีดหมอเนี่ยครับท่านสร้างน้อยมากนะครับ บางคนแทบไม่รู้จักเลยนะครับ แล้วก็ แล้วก็หลวงพ่อบุญนำเนี่ยท่านเป็นพระที่ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ ท่าน สร้างวัตถุมงคลน้อยมากนะครับ อ่านานๆจะได้จะได้มาครั้งหนึ่งก็อย่างเล่มนี้เราได้มานี่ก็ มีความยินดีนะครับ ที่จะมาทำเป็นคลิปนะครับ เพื่อจะให้พี่ๆน้องๆได้ได้รู้นะครับ ได้เห็นนะครับว่า ในสายลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมนั้นมีหลายองค์นะครับ ที่ท่านที่ท่านสร้างมีดได้เข้มขังนะครับ อ่า เนี่ยส่วนมีดเล่มนี้นะครับ มีดเล่มนี้นะครับ เป็นมีดด้ามงาฝักงานะครับด้ามงาฝักงานะครับแหนแปะตั้ง ผสมเงินนะครับ ไม่ใช่แปะตั้งลายเงินนะครับ เขาเรียกแปะตั้งผสมเงินนะครับ จัดว่าเป็น งานพยุหะช่วงในปี สองพันสี่ร้อย ไม่โทษทีครับ ประมาณ สองพันห้าร้อย สี่สิบ ห้า หรือ สี่สิบเจ็ด ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ นะดูความละเอียดอ่อนของของชุดแหนนะครับเนี่ย นี่ เห็นไหมครับนี่ความละเอียดอ่อนของชุดแหนนะครับ เป็นเป็นเป็นแปะตังผสมเงินนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่แปะตังลายเงินนะครับอันนี้แปะตังผสมเงินทั้งชุดนะครับนี่ทั้งชุดแล้วมีดอันนี้เล่มนี้ <laughs> มีดเล่มนี้นะครับ เจ้าของเดิมท่านเก็บไว้ดีมากนะครับจึงทำให้ ให้ไม่มีรอยช้ำเลยนะครับไม่มีรอยช้ำแล้วก็ ความเก่าของงานั้นก็เก่าเก็บนะครับก็เลยขาวแห้งแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมครับที่เราเราเล่นหาดูงากันก็ว่าทำไมงาเก่าเก็บแบบไหนแห้งแบบนี้ก็ดูนี่เห็นไหมฮะนี่นะครับจะมีรอยควันอย่างนี้นะครับ อ่าตรงช่วง ชุดนี้เขาล็อกไปอยู่อย่างนี้ฮะชุดงาก็จะแห้งขาวแบบนี้นะครับนะครับนี่เห็นไหม นี่นะครับ นี่นะครับอันนี้คือความเก่าของงานะครับงาเนี่ยเห็นไหมจนถึงตั้งแต่ปีสองพันสี่ร้อยเอ้ยสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดถึงปีนี้ก็ ยี่สิบ สามสิบปีนะครับนี่เห็นไหมความเก่าของงาก็อยู่ประมาณนี้เลยไหมครับ ใช่ไหมก็ยี่สิบปียี่สิบปี <laughs> นะครับสองพันสี่ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า สี่สิบเจ็ดประมาณนี้นะครับปีนี้ก็ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับก็ ก็ประมาณยี่สิบปีนะครับประมาณยี่สิบปีไหมครับดูความเก่าของงานเนี่ยนะครับนะ <coughs> มีให้เห็นนะครับมีให้เห็นความเก่างาเก่าแห้งธรรมชาติจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วดูชุดแหนนี่นะครับเห็นไหม ชุดแหน นะครับอ่า อันนี้ทำไมเราถึงรู้ว่าเป็นมีดหมอหลวงพ่อบุญนำนะครับการสร้างมีดนะครับลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมทุกองค์นะครับการสร้างมีดเนี่ยจะมีเอกลักษณ์นะครับจะมีเอกลักษณ์ นะครับอย่างเช่นหลวงพ่อหวดนะครับหลวงพ่อหวดท่านก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของหลวงพ่อหวดนะครับส่วนหลวงพ่อโอนวัดโคกเดือก็จะมีเอกลักษณ์นะครับหลวงปู่หลวงพ่อโอดก็จะมีเอกลักษณ์ของท่านนะครับส่วนหลวงพ่อ บุญนำนะครับก็จะมีเอกลักษณ์การดูนะครับ อ่า มีดเนี่ยหลวงพ่อบุญนำเนี่ยจะเป็นใบเหล็กนะครับ เป็นใบเหล็ก แล้วเหล็กชุดนี้นะครับเหล็กชุดนี้ก็เป็นเหล็ก ที่เขาเรียกกันว่าเหล็กเขาล้อนะครับเนี่ย นะครับเนี่ยเหล็กเขาล้อนะครับ การดูจึงจึงมีสนิมกินแล้วก็ทำให้เราได้รู้นะครับว่าอ๋อเหล็กเขาล้อเป็นแบบไหนนะครับเนี่ยสำหรับท่านที่ที่ที่มีความชำนาญนะครับอ่าและการตอกหลัก <laughs> การตอกลาย <laughs> ตัวทีนะครับเนี่ยการตอกลายเนี่ยนะครับเห็นไหมจะตอกได้คมนะครับตอกได้คมนะครับตอกได้คม อ่าเป็นน่องเป็นหนึ่งร่องเลือด เป็นเสมาเต็มใบนะครับอ่าเสมาเต็มใบ การตอกลายนะครับจะตอกคมนะครับผิดจากมีดสมัยมีดสมัยนี้นะครับมีดสมัยนี้ของเก๊เนี่ยนะครับจะเป็นการปั๊มนะครับ นะส่วนเนี่ย นี่นะครับ แล้วสิ่งที่เราควรรู้เลยนะครับ ว่าอันไหนเป็นหลวงพ่อบุญนำนะครับ สิ่งนี้เนี่ยครับเราจะบอกกันนะครับอ่า เฉพาะในคลิปนี้เท่านั้นนะครับ เราในหน้าเฟซจะไม่บอกนะครับ คือลายเนี่ยจะเป็นเสมาเต็มใบอย่างนี้นะครับ ตอกลายเสมาเต็มใบ แล้วที่รู้ได้ไงเป็นหลวงพ่อบุญนำนี่นะครับ ช่างจะตอก กลมนี่นะครับ สามจุดนี่นะครับสามจุด นะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับนี่ นะครับ ทั้งสองฝั่งนี้จะตอก กลมไว้นี่นะครับ เลยทำให้เรารู้ว่าเนี่ยเป็นหลวงพ่อบุญนำนะครับอ่าจุดตรงอยู่ตรงนี้นะครับ จุดจุดตรงนี้นะครับอ่าแล้วการตอกลายเนี่ย เราต้องดูให้ออกนะครับว่าลายเนี่ยตอกคมละเอียดนะครับ ของเก๊ยังไม่มีให้เห็นนะครับอ่าของเก๊ยังไม่มีให้เห็น นะครับ อย่าว่าแต่ของเก๊เลยครับ ของแท้ก็หายากแล้วครับ <laughs> นะครับนะดูเนื้อเนื้อเหล็กนะครับ เหล็กนี้นะครับจะเป็นเหล็กเขาล้อนะครับ เหล็ก โบสถ์เหล็กอ่าเหล็กคานโบสถ์วัดเขาล้อนะครับ นี่นะครับ ถ้าคนที่เคยเห็นเหล็กคานโบสถ์วัดเขาล้อจะรู้ทันทีเลยว่าอ๋ออันนี้เหล็กคานโบสถ์นะครับ ผิดกับเหล็กสมัยใหม่นะครับ ผิดกันนะครับนะดูการตอก คาถานี้ การตอกล่องรอยนี้จะคมนะครับ จะคมมากนะครับ นี่นะครับ อ่าแล้วจำให้แม่นอยู่ตรงนี้แหละครับ สามจุดนะครับ นี่นะครับสามจุดรู้ได้ทีแล้วครับว่าอันเนี้ยเป็นหลวงพ่อบุญนำนะครับอ่าแล้วชุดงานแหนเนี่ย จะต้องละเอียดแบบนี้นะครับนี่นะครับ อ่านี่นะครับเข้าข้างเข้ากันเดิมทุกอย่างนี่นะครับ จัดเป็นอะไรที่หายากมากนะครับ เป็นด้ามงาฝักงานะครับ แล้วมีดหลวงพ่อบุญนำนั้นสร้างน้อยมีน้อย หลายคนนั้นแทบจะไม่ ไม่รู้จักเลยนะครับ ว่าหลวงพ่อบุญนำนั้นท่าน มี <laughs> นะครับ อ่าหลวงพ่อบุญนำท่านมีนะครับ มีสร้างมีดนะครับอ่าเหรียญรุ่นแรกของท่านก็เล่นหากัน แพงมากนะครับ นะครับเล่นหากันแพงมากนะครับ มีประสบการณ์สูงนะครับ เพราะว่าลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมทุกองค์นะครับ ทุกองค์ที่สร้างมีดหมอเนี่ยนะครับ มีประสบการณ์สูงทุกองค์นะครับ มีพุทธคุณขลัง ทุกองค์นะครับ แล้วก็ ใครที่คิดจะบูชานะครับ ก็ไม่ผิดหวังนะครับ เพราะมีดหมอหลวงพ่อเดิมนั้นตัวจริงนั้นหายากมากนะครับ ตัวจริงนั้นหายากมาก ดังนั้นการที่จะหาสายลูกศิษย์ ก็มีหลายองค์ให้เลือกนะครับ อยู่ที่เรา จะเจอเล่มไหนถูกใจ <laughs> ครับเนี่ยมีดหมอหลวงพ่อเดิมเนี่ยตัวจริงนี่หายากมากนะครับ ไม่ใช่หาง่ายๆนะครับ นะครับเห็นไหม เล่มนี้โชว์หลายครั้งแล้วนะครับทำคลิปหลายหนแล้วนะครับ ท่านที่อยากจะศึกษาเล่มนี้นะครับที่เพิ่งจะมาดูคลิปนี้นะครับก็กลับไปดูคลิป ต้นๆได้นะครับเล่มนี้ผมทำคลิปอธิบายไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับเป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับช่างฉิมนะครับเสมาเต็มใบนะครับเนี่ย นะครับ ส่วนเล่มนี้ก็เป็นหลวงพ่อกันนะครับหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วนะครับ อ่าเป็นด้ามงาฝักงานะครับแต่มีดเล่มนี้ มีความคลาสสิกมากนะครับดังนั้นเราต้องเก็บกลับ <laughs> นะครับมีความคลาสสิกที่ที่เราต้อง ต้องเก็บไว้บูชานะครับ มีความคลาสสิกมากนะครับ มีดมีดหมอเนี่ยครับผมไม่เคยติว่าช้ำนะครับผมเล่นหามีดหมอผมจะไม่มีติว่าช้ำนะครับผมจะเรียกว่าคลาสสิกนะครับร่องรอยแห่งความศรัทธานะครับเพราะว่ามีดการที่จะมีร่องรอยที่ช้ำแบบนี้เนี่ยนะครับเกิดจากอะไรครับเกิดจาก เจ้าของมีดเดิมเนี่ยศรัทธานะครับจึงพกติดตัวแล้วก็มีรอยช้ำมั่งเป็นธรรมชาติของการใช้นะครับมีดที่ศรัทธามากก็ใช้มากนะครับอ่าอย่างเล่มนี้ครับเนี่ยเนี่ยหลวงพ่อเดิมเนี่ยนะครับบางคนบอกว่ายับเลย อย่างนี้อย่างนี้ยิ่งยิ่งยิ่งนี้ผมยิ่งชอบนะครับเพราะว่า ว่า ร่องรอยนะครับร่องรอยแห่งความศรัทธานะครับอ่านี่นะครับ นะครับคน คนเล่นมีดหมอเนี่ยเราต้องเข้าใจนะครับว่ามีดหมอเนี่ยสร้างในหลวงพ่อเดิมสร้างในปีไหนอ่าหลวงพ่อกันสร้างในปีไหนนะครับแล้วถึงถึงปัจจุบันเนี่ย กี่สิบปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับจะให้มีความสวยสมบูรณ์นั้นเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะทุกท่านต่างก็บูชาติดตัวกันทุกคนนะครับอ่ะอันนี้หลวงพ่อบุญนำอ่ะกลับมาอีกครั้งนึง <laughs> มาหลวงพ่อบุญนำกันต่อนะครับนี่หลวงพ่อบุญนำนั้นท่าน ท่านเป็นหลานหลวงพ่อเดิมนะครับจัดเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมองค์สุดท้ายเลยก็ว่าได้นะครับแล้วเป็นหลานหลวงพ่อเดิมด้วยนะครับดังนั้นการ เรื่อง เรื่องคาถาอาคมเนี่ย <laughs> นะครับพูดกันตรงนี้เลยว่าเรื่องพระคาถาอาคมเนี่ยหลวงพ่อเดิมท่านก็ต้องให้ ให้ให้ศึกษาในช่วงปลายของชีวิตของท่านด้วยก็ท่านก็ต้องถ่ายทอดนะครับบอก กล่าวว่า อย่างเต็มที่แน่นอนนะครับนะแล้วก็ พอหลวงพ่อเดิมมรณภาพแล้วเนี่ยนะครับหลวงปู่บุญนำเออหลวงพ่อบุญนำเนี่ยนะครับก็ไป อยู่ รับใช้ศึกษา พระคาถาอะไรจากหลวงพ่อโอดอีกนะครับดังนั้นจึงจัดว่าเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อเดิมแล้วก็หลวงพ่อโอดเลยนะครับอ่าแล้วก็เป็นทั้งหลานหลวงพ่อเดิมนะครับแล้วก็หลานหลวงพ่อโอดวัดจันเสนนะครับเพราะ เพราะว่า <coughs> พ่อของหลวงพ่อบุญนำเนี่ยมีมีศักดิ์เป็นน้องหลวงพ่อโอดนะครับ <laughs> นะครับมีเป็นน้องหลวงพ่อโอดวัดจันเสนนะครับนามสกุลของท่านคือผู้มณีนะครับนามสกุลของหลวงพ่อเดิมนะครับ แล้วก็ อ่ะมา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 ต่อเล่มนี้อีกนิดนึงครับเล่มนี้ก็ถึงจะไม่ใช่จะไม่ใช่เป็นศิษย์ในสายหลวงพ่อเดิมแต่ก็แต่ก็มีการสร้างมีดหมอนะครับที่ ที่ปลุกเสกได้เข้มขลังอีกองค์หนึ่งเช่นกันนะครับแล้วก็ เป็นอะไรที่น่าน่าเก็บน่าบูชาเช่นกันนะครับท่านเป็นศิษย์สายของหลวงพ่อทบนะครับวัดชนแดนนะครับอ่าถ้าหลวงปู่คุยนะครับหลวงปู่คุยวัด ซับตะเคียนนะครับหลวงปู่คุยวัดซับตะเคียนนะครับเป็น เป็นมีดหมอขนาดปากกานะครับด้ามงาฝักงานะครับรุ่นหนึ่งนะครับอ่า นี่นะครับรุ่นหนึ่งนะครับ นี่ต่อโค้ดนะครับท่านจะต่อโค้ดไว้ตรงนี้นะครับ นี่นะครับท่านจะต่อโค้ดคุยตรงนี้นะครับนี่ นะครับท่านจะต่อโค้ดคุยนะครับอ่าเนี่ยการเล่นหาจึงเล่นหาง่ายนะครับไม่ไม่ไม่สับสนกับหลวงพ่อองค์อื่นนะครับเพราะท่านจะต่อโค้ดไว้นะครับแล้วก็มีการจารอักขระพระคาถาไว้นะครับที่ที่ฝักแล้วก็ที่ ที่ฝักนะครับอ่ะ เนี่ยครับจารพระคาถาที่ฝัก นี่นะครับนี่นะจารพระคาถาที่ฝักนี่นะครับจาร นะครับ นี่นะครับอ่ะ นี่ นะครับการเล่นหาจึงเล่นหาง่ายนะครับไม่ต้องไปสับสนกับหลวงพ่อองค์อื่นนะครับเพราะท่านต่อโค้ดไว้เรียบร้อยนะครับท่านต่อโค้ดไว้อย่างดีนะครับแล้วก็หลวงพ่อคุยนั้น วัตถุมงคลแกมีมนต์ขลังทุกทุกทุกรุ่นนะครับมานะครับมีมนต์ขลังทุกรุ่นนะครับแล้วยิ่งมีดหมอเนี่ย ก็เป็นอะไรที่หายากด้วยนะครับรุ่นนี้นะครับอ่ะ แล้วหลวงพ่อคุยก็ท่านเป็นศิษย์ หลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับมานะครับ เล่มนี้ถึงจะไม่ใช่เป็นสายหลวงสายนครสวรรค์แต่ก็แต่ก็ สร้างมีดหมอได้เข้มขลังเช่นกันนะครับดังนั้นเราก็เลยเอามาให้ชมกันนะครับเพราะ เป็นอะไรที่หายากนะครับมีดหมอหลวงพ่อคุยวัดซับตะเคียนนะครับเล่มนี้นะครับถ้าเกิดพี่ๆน้องๆจะบูชานะครับเล่มนี้ผมก็แนะนำนะครับแนะนำว่าบูชาติดตัวได้สบายใจนะครับพุทธคุณนั้นมีมนต์ขลังที่ ดีนะครับ ก็คือสุดยอดแห่งมีดหมอในสายเพชรบูรณ์เลยนะครับหลวงพ่อคุยเนี่ยนะครับสร้างมีดหมอนะครับเล่มนี้ก็เป็นด้ามงาฝักงานะครับให้บูชาอยู่ที่ สามพัน นะครับถ้าพี่พี่น้องๆท่านใดจะจะบูชาก็ โทรเข้ามาได้นะครับโทรเข้ามาได้นะครับ ที่ที่ศูนย์แปดเก้านะครับหกสี่หนึ่งหกสองหกห้านะครับอ่ะ นะครับอ่ะ นะครับอ่ะอันนี้ คงได้ทราบกันแล้วนะครับว่า มีดหลวงพ่อบุญนำนะครับ แล้วก็วัดวัดอ่าวัดนครสวรรค์นะครับ <laughs> หลวงพ่อนักหลวงพ่อบุญนำนะครับท่านท่านชื่อบุญนำนะครับวัดนครสวรรค์นะครับเป็นเจ้าเป็นรองเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์นะครับ อ่าแล้วก็ เป็นรองเจ้าอาวาสวัดนครสวรรค์นะครับ <laughs> แหมจะผิดอยู่เรื่อยนะครับแต่ก็ว่านะครับเพราะเพราะว่า วัตถุมงคลแกมีน้อยนะครับการการจะพูดถึงท่านเนี่ยจึงไม่ค่อยได้พูดถึงนะครับอาจจะพูดผิดนิดๆหน่อยๆก็ต้องขออภัยด้วยนะครับหลวงพ่อบุญนำนะครับท่าน เป็นหลานหลวงพ่อเดิมนะครับแล้วก็เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมองค์สุดท้ายประมาณนี้เลยนะครับประมาณสุดท้ายเลยเพราะว่า ท่านบวชในปี สองพันสี่ ร้อยเก้าสิบสอง นะครับมาก่อนที่หลวงพ่อเดิมท่านจะมรณภาพในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ นะครับอยู่รับใช้หลวงพ่อเดิมประมาณ สองสาม พรรษานะครับ อ่าแล้วก่อนจะบวชอีกนะครับ <laughs> ไม่ใช่ว่า นั่นเพราะท่านเพราะคนคนคนรุ่นเก่าสมัยก่อนนะครับการก่อนจะบวชเนี่ยนะครับต้องมาอยู่วัดประมาณ หนึ่งถึงสอง พรรษานะครับเพื่อมาขานนาคนะครับดังนั้นท่านอยู่รับใช้หลวงพ่อเดิมมานานนะครับ <laughs> นะครับแต่เพียงถ้าท่านบวชในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง เท่านั้นเองนะครับเรื่องรับใช้หลวงพ่อเดิมท่านรับใช้มาแต่เป็นเด็กแล้วนะครับ เพราะหลวงพ่อเดิมนั้นท่าน เป็นหลานของหลวงพ่อเดิมนะครับอ่า เนี่ยนะครับเนี่ย การการเล่นหาเนี่ยเราเราต้อง ค่อยๆดูนะครับศึกษาให้แม่นนะครับเราให้รู้ให้แน่ชัดนะครับเพราะว่า เราได้บูชาไปแล้วเนี่ยเราจะได้บูชาได้สบายใจนะครับเพราะว่า มีดหมอเนี่ย การเล่นหาบูชานี่ก็ราคา ยิ่งด้ามงาฝักงาแบบนี้ด้วยราคาก็ ก็เสียจะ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 จัดว่าแพงเลยล่ะครับ <laughs> เพราะว่าหายากนะครับอ่ะ นะครับส่วนเป็นเป็นน้ำงาฝักงานี่ก็นะครับ ถ้าพี่น้องท่านใดนะครับจะจะบูชานะครับผมก็ยินดีนะครับยินดี ให้คำปรึกษานะครับยินดีคำปรึกษายินดีพูดคุยนะครับแต่จะบูชามีดหมอเล่มของหลวงพ่อบุญนำนี่ก็ ก็ทักมาโทรพูดคุยกันได้นะครับมาทักมาโทรพูดคุยกันได้นะครับที่ ศูนย์ แปด เก้า หก สี่ หนึ่ง หก สอง หก ห้า นะครับ เอ่อลองดูนะครับลองดู แล้วก็ศึกษากันให้ ให้ดีนะครับแล้วก็เก็บความรู้ที่ผม ที่ผมพูดเนี่ยนะครับเอาไปต่อยอดเอาไป เอาไปต่อยอดเอาไปเพิ่มพูนความรู้กันได้นะครับค่อยๆศึกษากันนะครับ นี่นะครับดูความเก่าของงาอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ะนี่ไหมฮะ นี่นะครับมีความเก่าของงานะครับ ดูแปะตั้งผสมเงินนี่นะครับคือแปะตั้งผสมเงินจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่าแล้วดูความเก่าของงาที่ฝักนี่นะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ก็ก็จะมาถึงครบ ยี่สิบ นาทีแล้วนะครับ ก็ คงขอยุติไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ไว้โอกาสหน้านะครับ ก็พยายามจะ จะจะมา ทำคลิปวิดีโอนะครับ เพื่อให้พี่ๆน้องๆได้ศึกษาเพิ่มเติมกันอยู่เรื่อยๆนะครับ นะครับสำหรับมีดเล่มหลวงพ่อเดิมกับหลวงพ่อกันเนี่ยสองเล่มนี้นะครับเนี่ยสองเล่มนี้ คงไม่คงวันคลิปนี้คงไม่ต้องอธิบายอะไรกันมากนะครับ เพราะเพราะผมทำทำคลิปอธิบายไว้ไว้คลิปที่ที่ผ่านมาแล้วนะครับ พี่ๆน้องๆอยากชมก็ ย้อนกลับไปชมคลิป ที่ผ่านมาแล้วได้นะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้พูดมาเพราะเราตั้งใจเอามา มาให้ชมหลวงพ่อบุญนำนะครับนะฮะ แต่ถ้าเกิดจะบูชาก็เล่มนี้ก็เปิดบูชานะครับ ให้พี่ๆน้องๆได้บูชาได้นะครับ เพียงแค่ต้องมีใจรักนะครับ ใจศรัทธาเหมือนผมนะครับ เพราะผมเป็นคนที่ที่ชอบมีด คลาสสิกแบบนี้นะครับ <laughs> นะครับ ต้องเป็นคนคอเดียวกันใจเดียวกันนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอยุติไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไปโอกาสหน้าก็จะมา พบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอยุติไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับผมถุงเงินพิมพ์หนูครับ